ท่านประธานทำไมถึงเทขยะเต็มพื้นแบบนี้คะ
ห้ามไม่ให้ใครเก็บนะถ้าใครเก็บผมไล่ออก
ท่านประธานต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่อะ
นี่คุณก็มาสัมภาษณ์งานที่นี่เหมือนกันเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ ว่าแต่ คุณจบจากที่ไหนมา
ก็ จบปริญญาโทจากอังกฤษมาค่ะ
จบแค่โทเองเหรอครับ ผมเนี่ยจบเอกจากเคมบริดจ์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะครับ
บริษัทออกจะใหญ่โตอ่ะแต่ทำไมถึงปล่อยให้ทางเดินเละเทะแบบนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิ ที่นี่ไม่มีแม่บ้านหรือยังไงเนี่ย น่าสมเพชจริง
ตายแล้ว ขอโทษนะคะ มาสัมภาษณ์เหมือนกันใช่ไหมคะ ขออนุญาตนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ ขออนุญาตนะคะ
เธอ นี่เธอไปตกบ่อน้ำเน่าหรือว่าบ่อขี้ที่ไหนมาเนี่ยทำไมถึงตัวเหม็นขนาดนี้
เออ เหม็นจริงด้วย นั่งตรงนี้ยังได้กลิ่นเลยอะ นี่ไม่ได้อาบน้ำมาสัมภาษณ์งานใช่ไหมเนี่ย
แล้วดูนี่สิแต่งตัวอะไรมาเนี่ยอย่างกับป้าแม่บ้านเลย มาสมัครผิดตำแหน่งหรือเปล่าวะ
ขอโทษที่ทำให้ไม่สบายใจค่ะ
คุณ ตามผมมาเดี๋ยวนี้ เร็วสิ
ค่ะ
ใครใช้คุณเก็บ เก็บทำไม มันหน้าที่ของคุณเหรอ
เออคือ ฉันเห็นว่าขยะมันเกลื่อนเต็มพื้นนะคะ มันดูสกปรกแล้วก็ขวางทางคนอื่นด้วยอะ ถ้า คนเดินมาเราไม่เห็นจะเกิดอุบัติเหตุเอาอะค่ะ แล้วก็แม่ฉันสอนว่าทำงานที่ไหน ก็ต้องขยันค่ะ อย่ารอให้คนสั่ง อะไรที่เราทำได้เราก็ต้องทำค่ะ
แสดงว่าที่บ้านของเธอนี่สอนมาดีมากเลยใช่ไหม แล้วนี่เธอมาสัมภาษณ์งานเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเข้าไปสัมภาษณ์ได้เลย
ขออนุญาตนะคะ
ฉันมาก่อน
ขอโทษนะครับ ผมตั้งหากแหละที่มาก่อน
อะไร ฉันมาก่อน
เป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ มาผลักผมทำไม
ทำไม ถึงฉันไม่ดัน คุณก็ไม่มีโอกาสทำงานที่นี่หรอก
ว่าไง
พอได้แล้ว ที่นี่บริษัทไม่ใช่ตลาดสด จะไปยืนเถียงกันทำไม ไม่มีมารยาท ผมไม่สนหรอกนะ ว่าจะจบป.โทหรือป.เอกมา ถ้าไม่พอใจก็ออกไป
คิดว่าตัวเองเป็นประธานบริษัทเนี่ย จะไล่คนอื่นออกยังไงก็ได้เหรอคะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ จะเรียกมาสัมภาษณ์งานเพื่อ
คนที่จะเข้ามาทำงานในบริษัทของผม ต้องมีคุณธรรม และคุณสมบัติที่ดี แต่สิ่งที่ผมพูดมาคุณทั้งสองคนไม่มีเลยสักข้อ นอกจากวุฒิการศึกษา เชิญออกจากบริษัทผมไป เชิญครับ
ไปก็ได้เว้ย นี่ไอ้น้อง พี่จะบอกอะไรให้เอาบุญนะเว้ย บริษัทแกเนี่ยมันห่วยแตก ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ทางเดินก็สกปรก บริษัทใหญ่ๆเนี่ยต้องการตัวคนแบบพี่อะเยอะ ไม่ง้อหรอกเว้ย
ใช่ ฉันเองก็ไม่ง้อเหมือนกันนะ บริษัทแบบ
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณ คุณมาสัมภาษณ์งานไม่ใช่เหรอครับ ไหนผมขอดูเอกสารหน่อย
แต่ว่า ฉันจบแค่ป.ตรีเองนะคะ แล้วยังเป็นมหาลัยธรรมดาด้วยอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถึงแม้ว่าวุฒิการศึกษาจะสำคัญ แต่คุณสมบัติที่ดีสำคัญกว่า ตั้งแต่คุณก้าวเข้ามาในบริษัทผม ผมเห็นคุณสมบัติของคุณทั้งหมดแล้ว ยินดีด้วยนะครับ คุณผ่านการสัมภาษณ์งาน
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณพร้อมทำงานเมื่อไหร่เนี่ยก็เข้ามาได้เลยนะครับ
พรุ่งนี้เลยค่ะ พรุ่งนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ